โจทย์เรื่องลิมิตอันนี้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ ถ้าเราจะแก้ เราจะหาคำตอบเราก็เอา 7 เข้าไปแทนนี้นะครับ 7 เข้าไปแทนนี้ แทนที่ x ปรากฏว่า7ลบ7ได้ 0 ส่วนเป็น 0 เราใช้ไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนรูปก่อนนะครับ การเปลี่ยนรูปที่มีเครื่องหมาย square root เครื่องหมายรากเนี่ยนะครับ ก็มักใช้ conjugate เข้ามาคูณนะครับ conjugate เป็นยังไง ถ้าเรามี a บวก b เนี่ย conjugate ของ a บวก b ก็คือ a ลบ b นะครับ ถ้าเรามี x ลบ2 conjugate ก็คือ x บวก2 conjugate ก็คือการเปลี่ยนพจน์หลังเนี่ยเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับ ถ้าบวกก็เปลี่ยนเป็นลบ ถ้าลบก็เปลี่ยนเป็นบวกเนี้ยนะครับทำไมเราถึงต้องเอา conjugate เข้ามาคูณด้วย เพราะว่าเราต้องการให้อยู่ในรูปหน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลัง ซึ่งผลออกมาก็จะได้หน้ากำลังสอง บวกลบหลังกำลังสองนะครับ นี่ก็เหมือนกันก็จะได้ x กำลังสอง ลบ2กำลังสอง สมมุติถ้าเป็น root x บวก3เรา conjugate เข้ามาคูณ x square root x ลบ3เข้ามาคูณ เราก็จะได้ square root x กำลังสอง หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะได้ เครื่องหมาย root กับกำลังสองนี่ก็หายไป นะครับ ก็จะเหลือ x ลบ9เราก็จะเห็นว่าเครื่องหมาย root เนี่ยหายไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือทำให้เครื่องหมาย root หายไปนะครับ แล้วก็อาจจะตัดได้กับตัวเศษนะครับจะตัดได้กับตัวส่วนที่เหลืออยู่นะครับ ลองทำดูเลยนะครับ ถ้าเรามีอันนี้ เราก็จะได้ลิมิต เมื่อ x เข้าใกล้ 7 เนี่ย เอา conjugate มาคูณนะครับ x บวก2ลบ3 conjugate ก็คือ square root x บวก2บวก3มีลบ3 conjugate ก็เป็นบวก3คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ x บวก2บวก3ทำไมเราถึงต้องคูณทั้งเศษและส่วนก็เหมือนกับ2ส่วน2เนี่ยนะครับ2 2คือ1ถ้าเราเอา1เข้าไปคูณเนี่ยก็ไม่เป็นไรค่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เลยต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ เพราะว่าให้ตัดกันได้เป็น1นั่นเอง ทำต่อนะครับลิมิต x เข้าใกล้7อย่างที่ทำตรงนี้นะครับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังแบบนี้ ก็จะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองซึ่งก็จะได้ square root x บวก2เนี่ย กำลังสอง ลบกับ3กำลังสอง ครับส่วน x ลบ7คูณกับ square root x บวก2บวก3ตรงนี้อย่าเพิ่งรีบไปคูณนะครับ พักไว้ก่อน x เข้าใกล้7เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยโจทย์เขามักจะให้ พจน์ที่ตัดกันได้มานะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง พอทำต่อนะครับ เครื่องหมาย root แล้วก็ยกกำลังสอง จำได้ไหมครับ root a แล้วก็ยกกำลังสองเนี่ยก็จะได้ a ได้ไส้ข้างใน นี่ก็เหมือนกัน root x บวก2กำลังสองก็จะได้ x บวก2หลุดออกมาเลย ลบ3กำลังสองได้9ครับ x ลบ7แล้วก็ root x บวก2บวก3ได้อะไรได้ x limit x เข้าใกล้7บวก2ลบ9ก็ได้ x ลบ7นะครับว่าเหมือนกันเลย จะตัดกัน x บวก2บวก3เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ตัดกันได้แล้วนะครับ x ลบ7เล็บ กับ x ลบ7เนี่ยหารกันได้1ครับ ก็จะได้ ลิมิต x เข้าใกล้7เนี่ย ได้ข้างบนตัวเศษไม่เหลือแล้วก็เหลือเป็น1นะครับหารกันได้1ก็1ส่วน x square root x บวก2บวก3ทีนี้เราลองเอา7เข้าไปแทนดู7ตรงนี้นะครับ7บวก2คิดต่อตรงนี้แล้วกัน ลิมิตของ1ส่วน เอาไม่ลิมิตละเราจะหาค่าแล้วแล้วก็เท่ากับ1ส่วน square root 7 7บวก2แล้วก็บวก3เท่ากับ1ส่วน square root 9นะครับ7บวก2ได้9แล้วก็บวก3เท่ากับ1ส่วน root 9ก็คือ3บวก3เท่ากับ1ส่วน6ก็จะได้ออกมาแล้วไม่ติด0แล้วนะครับ ก็แบบนี้นะครับการหา ลิมิตของ สมการของฟังก์ชันที่เป็นที่ติด root เนี่ยก็ให้เอา conjugate มาคูณแบบนี้นะครับ conjugate มาคูณ conjugate ก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามอย่างนี้นะครับ โอเคสวัสดีครับ